กะเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะวันนี้รัดรูปรัดเวลานิดนึง ฮะ
ตัวแรกธูปตัวแรกอะไรครับ
ไม่บอก
ไม่ทันไม่ทัน
ให้หลุดไปเร็วหลาย ประมาณนั้น I love you
อ้าว โอ้ได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
อาจจะหลอกเจ้ามือก็ได้เด้อ
ได้
หลายคนมาอาจารย์ปล่อยเร็วไหนก็ได้ครับปล่อยตาปล่อยไว้กันของเราแหละครับ
รอดูคลิปเต็มนะครับรอดูคลิปเต็ม
นะครับเด็กไม่มีอย่างไรนะครับวันนี้เขาเผาวันนะเดี๋ยวผ้าไหว
3นะครับ3 3
392บอก
392นะครับเลขธูปนะครับด้วยมาแล้วนะครับ อย่าไปยก ไม่ยก
อะไรยกอยู่เมื่อกี้
ไอ้เริ่มอยู่
คนเมืองไหลตัวที
เลิฟอยู่
มั่งลูกสาวเห็นนะ
มาแล้วนะครับเลขธูปชุดเต็มแล้วนะ3นะ
พนมมือ
3
เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกัน3จบ
ไหว้ปู่นะครับไหว้ปู่นะครับโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก้าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
หังวันทา
หังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
เมื่อสักครู่มีใครทันเลขธูปไหมครับ
กายะ
ตัวแรก
วาจา
วาจา
ตัง อหังวันทา อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจา
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่
ขอให้ช่องโชว์ลุยสารรัชนีมาแชร์รัชนีชาแนลมียอดวิวสูงๆนะครับ เนี่ย สาธุสาธุ อธิษฐานช้าๆเดี๋ยวแม่เด้อเอาให้เต็มที่ อธิษฐานให้เต็มที่เลย
นะครับเนาะเดี๋ยวบัดนี้ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภครับในระหว่างที่อาจารย์อัญเชิญเทวดาให้เฮาหลับตาแล้วก็ขอพรไปนำนะครับเนาะพออาจารย์สวดเสร็จอาจารย์จะบอกยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นแล้วอาจารย์ก็จะเคาะให้ ใครมีกระเป๋าก็เอาขึ้นมาเคาะได้ลอตเตอรี่ก็เอาขึ้นมาเคาะอะไรเฮาก็ย่างออกไปได้เลย ส่วนผู้ใดจะถ่ายรูปเฮาจะย่างวนอ้อมมาตั้งแถวสองแถวเพื่อต่อคิวกันถ่ายรูปนะครับมันจะได้เป็นระเบียบนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จังยื่นกล้องให้ทีมงานถ่ายซอยก็ได้ครับมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจังสิบ่ได้แย่งกันนะครับ มือว่านนี่ก็เป็นระเบียบอยู่มีมือก่อนครับแย่งกันถ่ายรูป <laughs> ผมก็หันจังซี่แล้ว <laughs> นะครับทั้งด่ากัน <laughs> นะครับเฮาจะด่ากันเด้อนะครับเนาะเฮาได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายอยู่ดอกผู้เสียให้3โตเฮาอยู่ดอกแต่ว่างวดนี้เบิ่งสีหน้ารถมั่นใจครับนะครับว่าเลขเฮาจะมีเก้า แล้วก็คิดว่าจอแตกบอกกูแล้วแล้วก็อยู่กูหลังเอาล่างก่อน จังไหนก็ดังกูข่อยเอาล่างก่อนพอล่างแล้วบนจะออกหยังก็จังว่ากันก็เอาล่างก่อนนะครับเนาะ คันบ่ถือก็จะปิด TikTok <laughs>
ปิด TikTok นี้
นะครับเนาะมั่นใจอยู่ฝันกับฝันดีฝันเห็นตำรวจแล้ว เลขมันมีเก่าแล้วนะครับมือว่านอีกาบินไก่ได้99กันนะ
นั่น
นะครับ99มานะมันว่า เขาระวัง92นี่เขาต้องระวัง92ตัวครึ่งงวดก่อนผู้ใหม่42บ่าวทักแล้วเดือดเงิน50,000กว่าบาทนี่ย้อนแล้วว่า42ตัวเราก็เลยไปซื้อ44หลักก็ซื้อ425แล้วซื้อ445ครับเราเลยได้ไปนะครับแต่ว่างวดก้อนนี่มันง่ายที่น้อยแล้วมาบอกที่เลย ว่ามี4แม่นบ่ล่ะคลิปนั้นล้านวิวผมลงเว้า44ไปคลิปหนึ่งนะครับไม่ตั้งใจเบ้าแต่มันหลุดไปนะครับ งวดนี้ฝันเห็นคาบงูใหญ่คาบงูกัน
ผมย้ำความฝันนะครับเนาะปล่อยเลขชุดธูปแล้วก็ความฝัน
แม่อีกอันนึงแล้วก็เมื่อคืนเมื่อเช้านึงก็ฝันดีแต่จำไม่ได้แต่ว่ารู้แค่ว่าฝันเห็นตำรวจอีกแล้ว
ฝันเห็นตำรวจบ่อยมากนะครับเนาะ
ตำรวจนี่มัน91นะครับ ผมคิดว่าเลขมันบอก91 97 96 92มันอยู่ในนี่แหละ ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับแต่เอาล่างก้อนแล้วก็จะเอาบนน้ำบนอาจจะ3ตัวเพราะว่ามันครบขวบแล้ว เพราะว่ามัน3ตัวครั้งสุดท้ายนี่ถูกตอน1 กรกฎาคม605ครับงวดนี้ลูกศิษย์ผมถึงรางวัลที่1 12 ล้านนะครับ2คนนะครับ ดังเลยนะครับแล้วก็นั่นคืองวดแรกแล้วก็ดังมาตะพุ่นแล้วก็ยาวเลยมาอีก8งวดจนมาหอด0 ล้านเปอร์เซ็นต์จังหลุดพอศูนย์แล้วเขาก็ด่าพออยู่งวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอแล้วก็กลับมาเข่าอีก91ก็กลับมาดังอีกนะครับงวดนี้ก็คือว่าที่3ตัวประเดิมเราต้องประเดิมสวยๆหน่อยนะครับอาวุธปู่ครบมือแล้วเมื่อวาน มีคนถูกเลขหลักแสนที่มาทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เอาบักขามกับข้าวเหนียวมาให้ปูไปบอกแล้วว่าจะกินข้าวเหนียวกับใบบักขามคือผู้เฒ่านี่นะครับเลยว่ากันถึงเลขไปแสนแล้วเดี๋ยวมาให้ผมว่าเราออกมาติดใหญ่แล้วแล้วก็ถวายบักขามปูแล้วก็มีหนังสติ๊กพร้อมเอาไว้ยิงศัตรูมานะ โอ้ย ครับได้อาวุธตื้มผมมาหอยไปข้อเล่ายี่หันล่ะนะครับ ผมก็เลยบอกปูว่างวันนี้ผมบ่นแล้วก็เรียกเขาผมเดียวบักขามกับข้าวเหนียวเต็มติ๊บไม่คือกันนะครับ เราอยากครับผู้เฒ่าเนาะเจ้าก็คือผู้เฒ่าครับกันดอก อ่ะเดี๋ยวจะทำการอัญเชิญเทวดานะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดรับตาหลังขอพรไปน้ำเลย ปริตวานะเมตังสะเมตาภทันตาอวิกิตตจิตาปริตังพนันตุสักเกกาเมจะรูเปสิริสิขะละตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตุรุวนะคะอเนเกหะวัตุมีเขเตภุมมาจยันตุเทวาจละทละวิสะเมยคะคันหัปนาคาติทันตาสนิเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทมินโตทิพะจักขุงวิโสทายุเมตัญจะมหาลาโภ ติโยนาคะขันธมิตังนะมะตุมาติ เดี๋ยวเขายืนขึ้นครับแบบนี้เนี่ย
นะครับ
แล้วก็
ปล่อย
เพราะแล้วเขาจะมาตั้งแถวท้ายรูปเด้อท้ายรูปคนนะ
เลขธูป ตัวสุดท้ายนะครับอยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วพร
ครับเดี๋ยวผมย่างไป้หาครับแม่
อมความ ฝันย้ำมั่นใจเรื่อง ฝันเห็น ตำรวจอีกแล้ว
โอ้เอาตอนนั้น
เศร้าเด้อไข่เด้ออย่าตังเด้อเศร้าเด้อ
300,000เด้อ
เอาไปอยู่ให้แล้ว มันรีๆข้าวสารเลย
ไปถ่ายรูปก็ยังวนมาเลยครับเด้อ
วนมาใหม่วนมาใหม่เด้อ ยังไม่ต้องเอาก็ได้ครับรองเท้ายังไม่ต้องเอาก็ได้แม่รองเท้ายังไม่ต้องเอาเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายรูปใหม่นะครับเนาะ รองเท้ายังไม่ต้องเอาก็ได้ครับ
เตรียมกระเป๋ารับครับเตรียมกระเป๋านะครับ ซ้ายขวาไปวนมาถ่ายรูปนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
นะครับปล่อยมาแล้วเลข ธูปเลขตัวสุดท้ายนะครับ ละ เลข3นะครับเลข3เลข3 392นะครับเลขธูปเต็ม เราก็มาพร้อมความฝันในเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่ฝัน ก่อนจะเช้านะฝันเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกแล้วอ้าวก็ ขอให้งวดนี้มา3ตัวแตกเด้อสาธุ